ถ้าเราพูดถึงในครึ่งแรกมันด้วยสภาพอากาศนะครับอากาศที่มันค่อนข้างที่จะร้อนฉะนั้นระบบ condition ของเรา มันต้องสะสมพลังงานเพราะเราต้องใช้อีกครึ่งหลังนะครับมันทำให้เกมค่อนข้างที่จะอึดอัดครับอึดอัดอย่างที่เห็นนะครับ
ครับผมแล้วก็หมดโปรแกรม 6 นัดในบ้านแล้ว คราวนี้ต้องออกไปเยือนบุรีรัมย์ตรงนี้พี่ไทยมองไว้บ้างไงครับ
ก็จริงๆนะครับวันนี้ทุกคนทำตามเป้านะครับกับ3แต้มที่เราเป้าหมายอย่างวันนี้ทำให้สภาพทีมและก็ความมุ่งมั่นของนักฟุตบอล ที่มองที่มีความมุ่งมั่นในเกมต่อไปค่อนข้างที่จะดี ฉะนั้นการไปเยือนบุรีรัมย์นะครับมันเป็นเกมที่ใหญ่แล้วก็เป็นเกมที่ถามว่ายากไหมยากแต่ทุกอย่างมีความเป็นไปได้หมด
ฟ้องปรเมศอาจวิไลกับกันธนวัฒน์หายไปไหนครับไม่มีชื่อในเกมนี้
ซึ่งในวันนี้นะครับในเรื่องของมันมีอาการบาดเจ็บรบกวนนะครับจากนั้นเราก็ต้อง save ตัวผู้เล่นแล้วก็เปลี่ยนผู้เล่นบางส่วนฉะนั้นการที่มีผู้เล่นที่มันบาดเจ็บหายไปแล้วก็สามารถที่จะพุชผู้เล่นที่ <coughs> ตัวที่จะลงไปช่วยทีมก็ถือว่าทุกคนทำได้ดีนะครับในการทดแทนตัวผู้เล่นแต่ละคน ก็อย่างที่บอกผมว่ามันการทำงานของเราค่อนข้างที่จะดีนะครับทุกคนทำงานได้ดีมากในเลข2ที่ผ่านมาเห็นว่าตารางเราไต่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนอยู่ในอันดับที่5นะครับตอนนี้เราสามารถที่จบในอันดับที่ดีกว่านี้ก็ได้ฉะนั้นเราต้องไปดูกันว่าหลังจาก จบซีซั่นเนี่ยเราจะจบอยู่ที่เท่าไหร่งั้นเป็นเรื่องดีที่เราสามารถที่ทำคะแนนเข้ามาในอยู่ใน top four ได้
ขอบคุณมากครับ